ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะศึกษาพระสัทธรรมเพื่อดับวัฏทุกข์ นั้นก็คือมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดว่านี้ทุกข์ ซึ่งคืออะไรบ้าง ก็คืออุปทานขันธ์ห้า เป็นต้น นี้ทุกขสมุทัย อันประกอบด้วยตัณหาสาม คือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา นี้นิโรธคือพระนิพพาน นี้คือทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดพร้อมด้วยกิจที่เราพึงประพฤติตามให้ถูกต้องค่ะ อะไรหนอยังประโยชน์ให้สำเร็จตราบเท่าชรา เคยถามตนเองไหมคะ หากไม่เคยถาม ก็หัดถามตั้งแต่ตอนนี้นะคะ นั้นก็คือศีล อะไรหนอตั้งมั่นดีแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ อะไรคะ ศรัทธาตั้งมั่นดีแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาในพระธรรมคำสอนที่ทรงแสดง นั้นคืออริยสัจสี่ หากมีศรัทธาตั้งมั่นดีแล้ว ก็ศึกษาให้ชัดเจน พร้อมทั้งกิจในอริยสัจสี่ค่ะ อะไรหนอเป็นรัตนะของนรชน ลองตอบดูสิคะว่าคืออะไร ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน อะไรจะเลิศเสมอด้วยปัญญานั้นไม่มี สมาธิฐิจึงเป็นประธานของอริยมรรคมีองค์แปดค่ะ ส่วนอะไรจะเลวร้ายเสมอด้วยมิจฉาทิฏฐินั้นก็ไม่มีเช่นกันค่ะ อะไรหนอที่โจรลักเอาไปไม่ได้ บุญอันโจรลักเอาไปไม่ได้ค่ะ ทำคำสอนนี้มาจากสังยุตตนิกายสคาทวรรคค่ะ มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลอันเป็นไปในภาวนากุศลต่อนะคะ นั้นก็คือการศึกษาพระสัทธรรมจากตุวัตกะสุตตนิเทศอยู่นะคะ ขณะนี้ได้ศึกษามาจนถึงว่าด้วยผู้มีสติด้วยเหตุสี่และเหตุมากกว่านั้นนะคะคำว่าการมีสติทุกเมื่อนั้นพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น ซึ่งตรงนี้เราต้องเข้าใจตามพระธรรมคำสอนที่ได้ศึกษามานะคะ เพราะตัวสตินั้นไม่สามารถกำจัดอะไรได้ แต่สตินั้นจะเป็นตัวดึงอารมณ์มาให้ปัญญาพิจารณา โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนก้าวไปสู่มรรคาปัญญานะคะ แต่ท่านกล่าวในหัวข้อของสติจึงกล่าวนำด้วยคำว่าสติ ภิกษุมีสติทุกเมื่อ พึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น ซึ่งในที่นี้ก็ลองนับดูแล้วนะคะ ท่านกล่าวไว้ถึง ยี่สิบสาม นัยยะ ซึ่งก็คือทุกขณะที่เป็นไปในทวารทั้งหกนั้นเอง จะต้องมีสติทุกเมื่อ ท่านก็เลยกล่าวว่าคำว่าทุกเมื่อคือในกาลทั้งปวง ตลอดกาลทั้งปวง ตลอดกาลเป็นนิจ ตลอดกาลยั่งยืน ตลอดกาลต่อเนื่องกัน ตลอดกาลสืบเนื่องกัน ตลอดกาลติดต่อกัน ตลอดกาลเป็นลำดับ ตลอดกาลติดต่อกันเหมือนระลอกคลื่น ตลอดกาลเป็นไปต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ตลอดกาลสืบต่อกันกระชั้นชิด ตลอดกาลก่อนพัด หลังพัด ตลอดปฐมยาม มัชฌิมยาม ปัจฉิมยาม ตลอดข้างแรม ข้างขึ้น ตลอดฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ตลอดปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย ก็คือกล่าวทุกเรื่อง และต้องมีการต่อเนื่องสืบต่อกันไป เปรียบเทียบเหมือนระลอกคลื่นที่ไม่มีการขาดหายไปเลย กระแสแห่งนามธรรมหมุนไปอย่างไร กระแสแห่งสติสัมปชัญญะก็ต้องหมุนไปตามนั้น ต่อเนื่องกันไปตลอดกาลไม่ขาดสาย กระชั้นชิดก็คือเกิดให้บ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะในเวลาก่อนฉัน กำลังฉัน หลังฉัน ในยามทั้งสาม ในฤดูทั้งสาม ในวัยทั้งสาม คำว่ามีสติ อธิบายว่ามีสติด้วยเหตุสี่อย่าง คือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณากายในกาย สอง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย สาม ชื่อว่าสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาจิตในจิต สี่ ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐาน พิจารณาธรรมะในธรรมะทั้งหลาย ก็คือสติที่เป็นไปในกุศลทุกประการ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง คือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะเว้นจากความเป็นผู้ไม่มีสติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กระทำสิ่งทั้งหลายที่ควรทำด้วยสติ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กำจัดสิ่งทั้งหลายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสติ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หลงลืมธรรมะทั้งหลายที่เป็นมูลเหตุแห่งสติ ในสี่ข้อนี้ก็คือ อย่าให้เว้นจากสติ และกระทำด้วยสติ กำจัดในสิ่งที่ทำให้ไม่เกิดสติ และที่สำคัญก็คือ ไม่หลงลืมธรรมะทั้งหลายที่เป็นมูลเหตุแห่งสติ คืออะไรคะ สัญญาจำในธรรมะทั้งหลายนั้นเองนะคะ หากเรามีสัญญาจำในธรรมะทั้งหลาย ก็จะเป็นเหตุใกล้แห่งสติค่ะ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง คือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ชำนาญในสติ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้คล่องแคล่วในสติ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หวนกลับจากสติ การจะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสตินั้น ต้องศึกษาและมีการจดจำพระธรรมคำสอนไว้อย่างดีใช่ไหมคะ จึงจะเพียบพร้อมด้วยสติและน้อมโยนิโสมนสิการเป็น เมื่อทำเป็นในขั้นนี้แล้วความชำนาญในสติก็จะเกิดขึ้น เมื่อมีความชำนาญก็ย่อมมีความคล่องแคล่วในการที่จะให้สติเกิด และเมื่อถึงภาวะนั้นก็จะเป็นผู้ไม่หวนกลับจากสติ มีสติด้วยเหตุอีกสี่อย่าง คือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะอยู่ตามปกติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้สงบ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ระงับ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมะของสัตบุรุษ จะเป็นลักษณะของธรรมะในบุคคล ที่สืบเนื่องมาจากข้อต้นๆนะคะ ที่เป็นปัจจัยแล้ว จนมาถึงภาวะนี้ ตัวสติจึงมีอยู่ตามปกติในชีวิต และเมื่อเป็นผู้มีสติแล้วย่อมเป็นผู้สงบระงับ และประกอบด้วยธรรมะของสัตบุรุษ ซึ่งธรรมะของสัตบุรุษนั้นก็มีอยู่แปดประการ เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นสัตบุรุษ คุณสมบัติของความเป็นคนดี อันได้แก่อะไรบ้าง ก็คือสัทธรรมสมนาคโต ประกอบด้วยสัทธรรมเจ็ดประการ คือมีศรัทธา มีหิริ มีโอตตัปปะ เป็นพหูสูตร มีความเพียรอันปรารภแล้ว มีสติมั่นคง และมีปัญญา เห็นไหมคะ ขาดไม่ได้ ซึ่งปัญญา ข้อสอง สัปปุริสภัตตี ภักดีสัตบุรุษ คือคบหาสมณพราหมณ์ ท่านผู้ประกอบด้วยสัทธรรมเจ็ดประการข้างต้น เป็นมิตรสหายนะคะ ต้องคบสัตบุรุษเท่านั้น สาม สัปปุริสจินตี คิดอย่างสัตบุรุษ จะคิดสิ่งใดก็ไม่คิดเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น สี่ สัปปุริสมันตี ปรึกษาอย่างสัตบุรุษ คือจะปรึกษาการใด ก็ไม่ปรึกษาเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น ห้า สัปปุริสวาโจ พูดอย่างสัตบุรุษคือพูดแต่คำที่ถูกต้องตามวจีสุจริตสี่ หก สัปปุริสกรรมมันโต ทำอย่างสัตบุรุษคือทำการที่ถูกต้องตามกายสุจริตสาม เจ็ด สัปปุริสทิฏฐีมีความเห็นอย่างสัตบุรุษคือมีสัมมาทิฏฐิเช่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น แปด สัปปุริสทานังเดติ ให้ทานอย่างสัตบุรุษคือให้ตามหลักสัปปุริสทานเช่นให้โดยเอื้อเฟื้อทั้งแก่ของที่ตัวให้ทั้งแก่ผู้รับทานให้ของบริสุทธิ์ให้โดยเข้าใจถึงผลที่จะตามมาเป็นต้นการแสดงในเรื่องสติสี่อย่างนั้นก็กล่าวตั้งแต่สติปัฏฐานสี่และผู้ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความเป็นผู้มีสติต้องฝึกฝนอย่างไรเป็นต้นค่ะในลำดับต่อมานั้นมีสติด้วยเหตุอีกสิบอย่างก็คงพอจะประมาณได้ใช่ไหมคะว่ากล่าวในเรื่องใดก็คืออนุสติสิบความระลึกถึง อารมณ์อันควรระลึกถึงเนืองเนืองนั่นเองนะคะอันดับแรกก็ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงพุทธคุณก็คือระลึกถึงพระพุทธเจ้าน้อมจิตระลึกถึงและพิจารณาคุณของพระองค์ซึ่งอาจจะระลึกในพุทธคุณเก้าหรือพุทธคุณสามก็ได้นะคะอันประกอบด้วยพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณเป็นต้นค่ะ ส่วนข้อสองคือธรรมานุสติระลึกถึงพระธรรมคือน้อมจิตระลึกถึงและพิจารณาคุณของพระธรรมประกอบด้วยองค์หกนะคะที่เราสาธยายกันเป็นประจำซึ่งให้เข้าถึงความหมายได้อย่างชัดเจนนะคะจึงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปในความระลึกอันประเสริฐนั้น สาม สังฆานุสติระลึกถึงพระสงฆ์คือน้อมจิตระลึกถึงและพิจารณาคุณของพระสงฆ์อันประกอบด้วยองค์เก้า สี่ มีสติเพราะระลึกถึงศีลที่ตนรักษาเป็นไปในศีลานุสติคือน้อมจิตรำลึกพิจารณาศีลของตนที่ได้ประพฤติปฏิบัติบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยข้อห้า ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้วและพิจารณาเห็นคุณธรรมคือความเผื่อแผ่เสียสละนี้ที่มีในตนอันเป็นไปในจาคานุสติค่ะข้อหกมีสติเพราะระลึกถึงคุณธรรมที่ทำตนให้เป็นเทวดาหรือน้อมระลึกถึงเทวดาทั้งหลายที่ตนเคยรู้และพิจารณาเห็นคุณธรรมอันทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นๆตามที่มีอยู่ในตนซึ่งในที่นี้ก็คือเทวตานุสติข้อเจ็ดชื่อว่ามีสติเพราะตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก ข้อแปดชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงความตายที่จะต้องมีเป็นธรรมดาเพื่อให้เกิดความไม่ประมาทอันเป็นไปในมรณานุสติค่ะ ข้อเก้าชื่อว่ามีสติเพราะระลึกทั่วไปในกายให้เห็นว่าประกอบด้วยส่วนต่างๆอันไม่สะอาดไม่งามน่ารังเกียจเป็นทางรู้เท่าทันสภาวะของกายนี้มิให้หลงไหลมัวเมานั้นก็คือกายคตาสติ ในข้อสิบชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงธรรมะที่สงบระงับคือระลึกถึงและพิจารณาคุณของพระนิพพานอันเป็นที่ระงับกิเลสและความทุกข์ค่ะคืออุปสมานุสตินั่นเองนี้คือสิบข้อของปรมัตถธรรมซึ่งเป็นไปในสิ่งที่ต้องหมั่นระลึกตรึกตรองให้เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ